เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง UID เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันทีและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับวันนี้มี patch ใหม่เข้ามานะครับ13 มีนานะมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะผมเริ่มต้นที่ Mirroring Treasure ก่อนแล้วกันนะครับกิจกรรมนี้เราก็คุ้นเคยกันอย่างดีนะครับก็ผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยก็ มาเหมือนเดิมนะคล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะ เพิ่มของที่จะอัพในติงเกียวนี้มาเยอะขึ้นนะครับของพวกนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้พวกสุลต่านเขาได้ไปอัปเกรดในส่วนของไนติงเกลเพื่อที่จะสู้โอดินคัพกันนั่นเองนะครับโอเคทีนี้สำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับก็สิ่งที่ จะแนะนำนะครับก็คือว่า อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่ากิจกรรมนี้มันจะมีทั้งหมด 14 วันนะครับ กิจกรรมมีทั้งหมด 14 วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปหมดวันสุดท้ายก็คือที่เราสามารถจะ สุ่มของได้นะครับก็คือวันที่ 26 นะซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย 14 วันนะครับ 14 วันเนี่ยเราสามารถที่จะ สุ่มฟรีได้วันละ 5 ครั้งนะครับเงื่อนไขก็ไม่ยากนะครับก็คือว่า หนึ่งก็คือล็อกอินเกมเนาะ ตีบอสครบ 5 ตัวนะครับแล้วก็ใช้จ่ายเพชรนะครับจริงๆมันก็ใช้แค่ 1,500 เนี่ย ไม่ใช่สิใช้แค่ 1,000 ก็คือครบเงื่อนไขแล้วนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็คือแบบอาจจะเป็นกดตั๋วนะครับแต่นี่ผม เข้าใจว่าผม set auto ไว้ทีนี้พอกิจมันเข้ามามันเลยแบบชนกันเนาะ ไอ้กิจนี้มันมา 10 โมง ตัวนี้มันก็เลยไม่ถูกนับไปอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันต่อๆไปก็สามารถ auto กดตั๋วอันนี้ก็น่าจะมีผลแล้วนะครับทีนี้ 5 ครั้งนะครับ มันก็จะได้ดาวเนาะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ปุ๊บ อ่ะอย่างเงี้ยก็คือว่า ผมได้ตัวไนติงเกลไป100 อันนะครับอันนี้คือของฟรีแล้วนะครับนอกจากนี้คุณจะได้ดาวฟรีวันละ 5 นะครับ ดาววันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคูณ14เนี่ยคุณจะได้ถึง70 ดาว70 ดาวคุณก็มาดูได้เลยว่า70 ดาวแลกอะไรได้บ้างนะครับอย่างผมก็ น่าจะ พวกขนขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็จะได้สัก7 อันเนาะ เพื่อนๆมาดูได้เลยว่า70 อันนี้จะแลกอะไรได้บ้างนะครับส่วนพวกแฟชั่นอันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับมันต้องใส่เป็นเซตแล้วก็ใช้งบประมาณที่สูงมากนะครับหรือใครที่จะอยากได้ดาวเพิ่มเนี่ย ก็มี 2 วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือว่าเพื่อนๆไปซื้อในspecial offer เลยอันละ100 แมวนะครับ หรือแพ็คเด้งนะครับแต่ว่าแพ็คเด้งเนี่ย มันก็ จะ มีระยะเวลาประมาณวันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจำกัดเวลาเพื่อนๆก็อาจจะ ลองดูแล้วกันว่าเราจะซื้อเพิ่มแค่ไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือคุ้มเนาะแค่ ประมาณ30กว่าบาทนะครับโหได้หนึ่งเกลเนี่ยมาอัพตั้ง100อันนี้เมเดลนะครับอีก15กล่องเพชร500แล้วก็ตั๋วไปสุ่ม อีก5อันนะครับอันนี้ก็คือคุ้ม นะคุ้มมากๆเลยนะครับเนี่ยและอันนี้ก็จะมีแบบ ที่ไปอัพ ขนนกนะครับพวกนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับส่วนอันนี้ค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการ เร่งในส่วนของการอัพ ไนติงเกลนะครับไนติงเกลเดี๋ยวมันจะมี การอัพที่เรียกว่า เป็นตรงนี้นะครับ ตัว Echo นะครับ Echo มันก็จะมี Enchant ที่เป็นอัปเกรดพวกนี้นะครับ ก็สำหรับบางคนเนี่ยต้องการที่จะดันพวกนี้ขึ้นไปนะครับ ก็ใช้แพ็คอันนี้เป็นทางลัดได้แล้วก็ มันยังจะได้ตั๋ว ไปสุ่มตัว เดี๋ยว Ring Treasure อีก60อันด้วยรูปปั้น F อีก15อันนี้ก็ จัดไปเลยนะครับสำหรับใครที่จะ เร่งการเติบโตตัวละครเพื่อที่จะสู้โอดินคัพใช่ไหมฮะช่วงนี้ก็มีโอดินคัพอยู่นะครับ โอเคต่อมานะครับก็ บิงโกนะครับ มีบิงโกมาอีกแล้วนะฮะ ของเซิร์ฟ รู้สึกจะเป็น12นะถ้าผมจำไม่ผิด ปึ้ง12นะครับของพอนเทล่า1ถึง3นะอันนี้ก็ไปปลดล็อกช่องแรกกันได้นะครับเลข2ช่องเดี๋ยวผมก็รอดูอยู่ว่ามันจะเป็นเลขอะไรนะบิงโกนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ของรางวัลก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเนี่ย มีขนขาวมีอะไรอันนี้ก็ส่งคลิปกันได้เราขาดเลขไหนก็อาจจะพิมพ์หน้าโลกเลยเพื่อนในกิวเนี่ยส่งคลิปมาให้กันได้เพื่อที่จะปลดล็อกให้ได้ทุกช่องนั่นเองนะครับเพื่อจะได้ของรางวัลนะครับก็อันนี้ของฟรีนะทำง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้มันอยู่ยาวจนถึง26เลยนะฮะที่เราจะได้กล่องเปิดบิงโกมานะครับ แล้วก็ที่มาก็คือเพิ่มอีกอันนึงเนี่ย รู้สึกจะเป็นมาแรงดูใช่ไหม เอามาแรงดูมาตั้งแต่วันที่10แล้วอ่ะ คาฟ้าอันนี้นะครับ ก็ มาอีกแล้วนะอันนี้เป็นประดับนะครับ ประดับ2รูประดับแมวซีซั่น2นะครับใครยังไม่มีหรือจะเอาไปย่อยแล้วก็เอาเศษอะไปอัพก็ได้เหมือนกันนะแต่นี้ราคามันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับแต่ก็จะได้คาฟ้าบาซ่ามาอันนี้ก็จะไปแลกของได้อีกนะครับเพื่อนๆก็ไปดูใน ตัวคาฟ้าช็อปได้แล้วก็ มีขนขาวให้ถึงอันนี้เนี่ยก็60อันเลยถ้าเป็นขนขาวเนาะส่วนทาเฟสอันนี้จะเป็น100อันแล้วก็อันนี้จะเป็นรูปปั้น F อีก10กล่องนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยเน้นรูปปั้นแล้วก็เป็น10กว่าคอนให้45อันรวมไปถึงคาฟ้าบาซ่าอันนี้ก็ได้อีก50ตัวเลยนะครับ แต่นี้มีจำกัดนะตัว statue อันนี้นะครับมีจำกัดนะครับก็ใครจะดันรูปปั้นเนี่ยอาจจะต้อง รีบตัดสินใจหน่อยนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร เอามีจำกัดเวลาเหมือนกันนี่พวกนี้นะครับพวก rune ใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้พวกไปอัพ function pack ของสัตว์เลี้ยงนะครับผม มีแพ็คในติงเกลอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพวกชุดวานะครับอันนี้เลือกได้เลยว่าจะแบบไหน ก็มาเรื่อยๆนะครับอันนี้ถ้าใครไม่รีบก็ซื้อเก็บได้เรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้คุณได้คนตากันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ บอสนะครับ บอสที่มันเกิดมาแล้วเกิน75วินาทีนะครับมันจะโผล่ไอคอนอย่างนี้เลยนะครับก็ทำให้เราเนี่ย ง่ายขึ้นนะครับหรือบางคนจะเก็บ MR บอสเนี่ย ก็ ง่ายขึ้นแหละไม่ต้องมานั่งวิ่งหาหรือถาม location ใน nearby กันนะอันนี้เราก็เห็นไอคอนบอสแล้วก็เดินไปตีได้เลยนะครับโหอันนี้เทียบได้ว่า นะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับชีวิตแบบว่าดีขึ้น 200% เลยนะฮะอันนี้ก็ยกนิ้วให้สำหรับคนที่ เสนอไอเดียนี้ไปนะครับเนี่ยเห็นไหมปึ๊บเนี่ยบอสมันเกิดละผมก็ตีสักนิดหนึ่งนะครับ ตึ๊กๆเอา MR ไปนะฮะ เดี๋ยวตีนิดนึงพอแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ Ghost Shop เอาออกไปแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวมันจะมาใหม่ดีกว่าเดิมเขาว่างี้นะครับอันนี้ก็อดใจรอนะครับส่วน จิ้งจอกก็ยังไม่มานะครับจิ้งจอกลิซ่าจิ้งจอกขาวสาย buff นะครับก็ยังไม่มาเลื่อนไปนะครับเดี๋ยวถ้ามันเข้าวันไหนนะเดี๋ยวผมมา อัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็โอดินครับตอนนี้เนี่ย มันมี quest รายวันเนี่ยมาให้ทำกันแล้วไม่ว่าจะเป็นส่ง gift นะครับหรือว่าจะเป็นเนี่ยใช้ตั๋วนะครับ40ตัวก็ได้แล้วนะครับเพชร800แล้วก็ส่ง gift ใช่ไหมใช้เซนี 3,000 นะครับอันนี้ซื้อโอริอีลูก็ได้นะซื้อที่ต่ออายุเฟืองก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตีบอส3ตัวนะครับอันนี้ก็ได้แล้วแล้วก็อันนี้ก็คือการทายผลนั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้แวกเกอร์นะครับโทเค็นในการซื้อของต่างๆอันนี้ก็สามารถใช้ในการปลด quest ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทายผล5ครั้งนะครับทายผลเนี่ยก็วิธีการง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะกินนิ่มๆนะครับเพื่อนๆก็กด take a guess เข้าไปนะครับอันไหนที่มันเปอร์เซ็นต์เยอะเพื่อนๆก็ใส่ไปเลยอย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะใส่ไปแล้วนะครับใส่ทางออสไปนะครับผม limit ละก็คือแทงได้คู่ละ500เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือเจอกับสครีมนะครับทางด้านไททันนะครับของฟินเดียว่าอันนี้เนี่ยโหบอกว่าสูสีมากเลยนะครับ แต่ว่าคือถ้าดูจากคะแนนตรงนี้เนี่ยคนให้ Finest Diva เนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่าไททันนะแต่ต้องบอกว่าไททันเองก็รวมมาหลายๆกิลเหมือนกันแข่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ ถ้าสวนคู่นี้แนะนำว่าสวนไททันไปเลยแต่ผมขออนุญาต ไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับผม <laughs> เรียวกับ Control Delete อันนี้ก็คนให้เรียวเยอะกว่ามากนะครับผม โหนี่แบบว่าชื่อคุ้นเคยกันมากนะครับ Control Delete นี่เจอใน Overrun บ่อยมากนะครับแต่ทางด้านเรียวเองก็แน่นๆนะอันนี้กดไปถึง 98% เลยอันนี้ผมว่าน่าจะใส่ไปแล้วนะ ยังไม่ใส่ไหมใส่ไปเลยครับผมนะอันนี้เรียวนะครับผมเปอร์เซ็นต์เยอะมาก Little Guild กับโนวาอันนี้ก็โอ้โหโนวานี่กินขาดเลยนะครับ ส่วนLittle Guild ก็กิลเล็กๆนะครับสมชื่อนะครับชิวๆอันนี้ก็นำทีมด้วยบิตคอยนะครับสำหรับโนวานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือ Legend เจอกับโมนานี้ฝากเพื่อนๆในเชียร์กันด้วยนะครับผมไม่สามารถที่จะแทงกิลตัวเองได้นะครับแต่คนก็โหคนใส่โมนาดเยอะนะใครจะสวนนะสวน Legend ได้นะครับผมนะฮะ <laughs> แล้วก็คู่นี้ก็ดดี้กับก็ดบอนะครับโอ้วันนี้ เขาให้ก็ดบอเยอะขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยแต่ตัวนี้ก็มีตัวโหดนะอันนี้จะพลิกหรือเปล่าคู่นี้นะครับน่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ Division 4อันนี้ก็จะเป็นอิสุกับอัปปากาโอ้โห อิสุคะแนน เพิ่มเยอะนะครับคือคนแทงเยอะแล้วก็โฮมนี่คือกินขาดอยู่แล้วนะครับเจอส้มตำไทยนั่นเองนะฮะ เอาละโอเคก็อันนี้อย่าลืมทำ quest กันแล้วก็มาทายผลกันได้เพื่อที่จะเพิ่ม Backer Token นะครับ Backer Token เนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาไป ซื้อของอะไรเยอะๆมากมายเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยตอนก็มีโอ้โหตอนนี้มีการ์ดม่วงมา ให้สามารถที่จะเลือกได้แล้วนะครับเนี่ยมีทั้งบาฟงบาโฟเลยด้วยนะอันนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับอันนี้ซื้อได้แค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ จัดไปนะครับผม โอเคต่อมานะครับ จะมีโอดินแพ็คมาวันที่21นะครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะคุ้มมากๆเลยนะครับโอดินแพ็คที่มันผ่านมาเนี่ยก็คือของมันราคาถูกมากๆนะครับอย่าลืมนะครับมาซื้อกันนะครับผม แล้วก็มี ได้เป็น สัตว์ขี่เซนทอรอสสีม่วงนะครับซึ่งก็เปลี่ยนสีนะเขาไม่ได้ดีไซน์ใหม่อันนี้ก็ คือถ้าใครได้แชมป์ก็คือเอาสีม่วงไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าชนะอีกหรือว่าได้แชมป์อะไรก็สามารถได้สีใหม่เพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะ Overrun นะครับก็ เขาเพิ่ม monster ในพื้นที่ใหม่เข้าไปจริงๆก็คือในดันกิลนั่นแหละถูกปะ เพิ่มดันกิลเข้าไปนะครับผมแล้วก็ คอนเทล่าเพิ่ม Moonlight อ๋ออันนี้คือไอ เขาเรียกว่าเป็นกิลแบบที่ไม่ใช่ข้ามเซิร์ฟอะ guild war นะครับก็อันนี้ถ้าบ้านพรก็จะมีมอน Moonlight มาเพิ่มใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดบ้านกิฟก็มีออกฮีโร่กับ กังขานะครับอันนี้ก็ลองดูว่า ใครอยากจะได้ ได้ monster ประเภทไหนนะครับผมGrowth Shop พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ เพิ่มจำนวน Eden Coin นะครับที่จะได้รับในการสังหาร monster คือใครฟาร์มแบบ PVP หรือแบบ PK เนี่ย เขาบอกว่าจะได้ Eden Coin มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัวใบธาตุนะครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะรวม แล้วก็ใช้ได้ถึง 1 ชั่วโมงไหนผมขอดูหน่อยสิ ปึ๊บ เขาบอกใบธาตุรวมได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูดิ ใบธาตุ นี่นะครับ ก็คือ 12 ใบจะรวมเป็นอันนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ได้ 1 ชั่วโมงนะ อันนี้ก็คือน่าจะถูกใจชาวเสกนะครับผมที่ใช้ใบธาตุเพราะว่า เสกเขาจะมีเฟืองที่เพิ่ม damage ในการ ทำ damage ธาตุต่างๆจากใบธาตุนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ดีขึ้นเนาะก็คือก่อนหน้านี้มันใบหนึ่งมันอยู่ได้แค่แบบ 300 วิอ่ะ แต่อันนี้ก็คือ สามารถรวมเป็นใบใหญ่ แล้วก็กดได้ทีเดียว ชั่วโมงหนึ่งเลยจบๆนะครับ อันนี้ก็คือดีมากๆนะฮะสำหรับชาวเสกนั่นเองแล้วก็ คนเปลี่ยนธาตุนะครับ อ่ะแล้วก็พวกดันพวกนี้สามารถลงคนเดียวได้แล้วนะครับเสกบามารี่เฮลเฮลไนแมร์นะครับ TOC Jupilos Extreme Challenge พวกนี้ลงคนเดียวได้นะครับ ก็ดีขึ้นนะไม่ต้องแบบหาคนให้ครบแล้วลงบางคนแบบอาจจะว่างไม่ตรงกันอย่างเงี้ยหรือบางทีหาหน้าโลกไม่ได้เนี่ยโอ้โหลงยากมากนะครับ แล้วก็เรื่องบอสเมื่อกี้ผมพูดผิดนิดนึงนะตอนแรกผมบอก 75 ใช่ไหมอันนี้ เป็น 45 วินะครับ โอเคแล้วก็ปรับน้ำหนักหลาย ๆ อย่างให้เหลือ0นะครับกระเป๋าก็ เบาลงเยอะเลยนะอย่างเช่นคุกกี้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ขีดจำกัดการซ้อนของพวก potion ต่างๆ เป็น 9,999 ซื้อยาวๆได้นะครับ ต่อไปนี้แล้วก็ จำนวนการซื้อสูงสุดจะเปลี่ยนเป็นจำนวนเงินที่สามารถซื้อได้ในพวก Redeem Shop ต่างๆนะครับ แล้วก็ เมื่อมี costume ใน Wager อันนั้นก็จะโชว์ว่ามีแล้วไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับ ปรับปรุง UI Nexus เพื่อลดความ กดผิดนะครับ ลดความผิดพลาด แล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายของบัวย่าให้ตรงกับเอฟเฟกจริงนะครับ แต่เอฟเฟกก็คือยังเหมือนเดิมแค่ปรับคำอธิบายเท่านั้นนะครับ 55 นะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม ซีซั่นใหม่ในวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 ก็คือ วันจันทร์หน้านั่นเองนะครับ ก็จะมี 55 ซีซั่นใหม่แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ ตั้งตีกันได้เลยนะฮะ มันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ โอเค ก็อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม Super Extreme มาวันที่ 17 นะจันทร์หน้า Cat Caravan มาอีกจันทร์หน้านะครับ Guild Catering มาวันที่ 18 นะครับOperation Commission ก็คือได้ตั๋วเพิ่มขึ้นวันที่ 24 แล้วก็ Card Rate นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ในการ drop การ์ดอันนี้จะ คูณ 2 นะครับ ในวันที่ 27 ก็เป็นวันจันทร์เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ คำนวณดีๆนะครับ ดองพวกblessing เอาไว้ได้ ใครที่จะเก็บเอาไว้นะครับผม ที่เหลือก็ผมก็น่าจะ แจ้งไปหมดแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ เพิ่มรายการใหม่ใน RO Shop นะครับ เพิ่มเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้เนาะ มีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ อันนี้ login นะครับ ก็คืออ๋ออันนี้ ผมน่าจะลืมบอกไป เป็น อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ เน้นในส่วนของ สายคินะครับคือที่บวก18เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณโจมตีเป็นคิคุณจะได้ range P damage การโจมตีระยะไกลที่เป็นกายภาพเพิ่มขึ้น 12% เป็นระยะเวลา10วิ cooldown 15วิ อันนี้ได้วิทกับ DEX ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับเวลาใช้ skill นะระยะ12เมตรอยู่ได้10วิแล้วก็ ที่บวก10ก็คือตีทุกขนาดแรงขึ้น 4% นะครับสำหรับบุ๊กบิงโกนะครับอันนี้ก็คือซื้อปลดแล้วก็ของรางวัลอันนี้ก็คล้ายๆของเดิมเลยนะ ก็จะมีแมวให้990นะครับ แล้ววันที่7นี้จะได้เป็น ยูริอิโมจินะครับเอาไปฝากในส่วนของตู้เสื้อผ้ากันนะครับโอเคก็อัปเดตประมาณนี้สำหรับ แพทวันที่13นะฮะ โอเคก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีกันทุกคนแล้วก็มีฮิวเฮมเรสอันนี้ก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับลงแบบ basic นะครับ ก็จะได้2อันนี้นะภายใน5นาที แล้วก็ hard นะครับอันนี้ hard ก็ภายใน5นาทีก็จะได้ของเหมือนกันแล้วก็มีโซโล่ข้างล่างด้วยอันนี้เดี๋ยวผมว่าจะไป ลงนะครับโอ้เขาลงกัน17วิทำไงวะเนี่ยโอเคอ่ะใครได้ rank หนึ่งก็จะมีของรางวัลเพิ่มนะครับมันจะเป็นเซนนีเพชรอีก 2,000 นะครับที่เอาเฮเมนที่เป็นแรกของได้แล้วก็มีฉายานั่นเองนะฮะ เอาละโอเคสำหรับ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ